สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกเจ้าทุกท่าน กินอีกแล้ว ไปใส่อีกอะไรนะ เฮ้ย ผู้วนว่าอยากกินส้ม ไปใส่อีกแล้ว
ปวกขึ้นแล้ว อยู่หม่อง
โอ้
กูยัง
ยาย ปาดใส่แม่ผักหอม
เจ้าน่ะปวกขึ้นบ่
เอาปวกกินหลาย
นี่ล่ะซาว่าเป็ด เฮ้ย
ของกูขา
ปาดหัวใส่แช่น้ำนี่ล่ะซาว่า
ปาดเส้นเนาะ
เออ แช่หมากม่วงขี้หมูนะเฮ้ย มันยางมันหลาย กินส้มซุ่มแซวแมวโพง แต่ซุ่มอยู่วัดมา มาซุ่มอยู่เฮือน
ถ่ายแต่ผู้เก่า กระโพกก็กิน
โพดโพอยู่วัดก็ไปซุ่มอยู่เอานี่เนาะ
กินฮอดอยู่วัด
ไปตำหมากหุ่งให้ยาคู
ยาคูอยากกินตำบักหุ่งบ่
ยาคูอยากกิน
เพิ่นบ่อยากสันตำกุ้ง
เพิ่นอยากกินฝีมือแม่ออกบ้านใต้
เพิ่นสันได้อยู่
ได้
กุ้งสด
จักเลย
เจ้าว่า
เพิ่นอยากกินฝีมือแม่ออกบ้านใต้
นั่นล่ะสาวเนาะ จะว่าอยู่
มื้อกูบ่ได้โทร
เจอแม่ออกบ้านใต้เฮ็ดเวียกแน่ แป้งนัวเบิดเคิ่งทง เจ้าว่าผมมันสิหล่นบ่จัก
นี่แหละ โอ้ย อย่ามาว่า เฮาเห็นเจ้าแซ่ด่าผัวเจ้าอยู่
เราอ่านหนังสือบ่เป็น
แม่นบ่
แหมเธอ
อย่ามา
ผัวเพิ่นอ่านหนังสือบ่เป็น ม่วงขี้หมูพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นม่วงหยังนี่
มีอยู่บ่
บ้านเฮาเอิ้นม่วงขี้หมู มันสุกแล้วมันหวาน
ม่วงกระซ้อนะคะ จะเอิ้นมะม่วงอิหยังก็ เห็นเขาสิกะ
เฮ้ย อันนี้บ่เขาเอิ้นมะม่วงเบานะเฮ้ย
โอ้ย มันคนละอัน
แนวนั้นบ่
มันคล้ายกันซื่อๆ ค่ะ มันบ่แม่นดอก มันคือกันอยู่
มะม่วงเริ่มลายแล้วพี่น้องเอ้ย
ลายหาตาย นี่ไปลากเอาของเขาพี่น้องเอ้ย จะเป็นว่าโอ้ย ก็ได้
แจ่วหวาน
หลายเทื่อในเฮือนน่ะ
มันเป็นแต่ขึ้นไปเฮ็ดอีหยัง
ก้อยไข่มดแดง แล้วก็กินข้าว
โอ้ย อันจะเหม็นชา
นอนแล้วมาสิโอ้ย ก้อยมื้อแลง บ่ได้ฮอดมื้อแลงก็ได้
หมูแม่มันเบิดแล้วบ่
เกือบเบิด
ได้แกง
อ่ะ แม่ ฮะ ไว้ผัวเจ้านะ
ผัวว่าแกง
ว้าวลาดเลยได้ อันนี้มีแต่ว่าผัวบ่กิน
มาแล้วเราเป็นกินก่อน
เพิ่นว่า เอ้ย มึงบ่กิน
ชิมดูจ้ะว่า คนดู
เออ ใหญ่ๆ โลด
ใส่ใหญ่โลดยาย
มันจังเต็มปากเต็มคำ
อย่านั่นนะ อย่าเขาอยู่คนละหม่อง
บ่แม่น ก็บ่ได้เว้าอีหยัง
<laughs>
นั่นนะ
ยันว่านั่นนะ ยันว่า
เว้าไปเลย
เว้าคือว่า เว้ายังเว้าคือว่า
ม่วงเซน
อยู่ว่าคนละหม่อง
ม่วงกระเซนพี่น้อง ข้าวแจ่ว เป็นอะไรหวานเนี่ย
หวาน หวานโพด
ดีแหละ
เออ แจมดู
ดีแล้วนะ มันหวานโพด อย่าแต่มันบ่หวาน
อร่อยบ่ ต้องห่วง
ปลาแดกก็แบบไข่อยู่พี่ กินไปฮอดหาหลังคา บางเทื่อลุงเสี่ยงเราจนว่าร้านเราตด
คือว่าโห
น้ำโมมึงตดบ่หำเราอะ แล้วทางนี้ไข่ปลาแดก
ปลาแดกแม่มันนี่ โอ้ยเนาะ
หยอดเลยค่ะตดบ่
ตาหน้ายนะเลย เกินนะแม่โห
หัวผักบัวสดๆใช่ปะหน่อย
ถ้าสิกิน
เราจะมานั่งอยู่เช้าเนาะ
เราอยู่ในไหน
ว่านอนอยู่
ทีมงานสุดๆอย่างนี้
ว่ายังพ่ออยู่นะหันยังคู่ก็อยู่นะหันนะสิจบไปบ่
เออ ยาคู่มาได้ใส่
บ่ว่าบ่จม มาจบแล้วสิกินได้บ่จบไป
ปักช่อง
อืม
กูเจ็บ
โอ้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  กูมาแผ่บุญว่าหันบ่จัก
อืม
อามาตัวอันตัวไหนบ่ชมมันตัวนี้มันชมแห้ง
โอ้ยมันกระสบ
ป้าน้อยนะเราอยู่เพื่อนเรา
อย่านะ
บักเยินมันนอนมันปบแมงวัน
เย็นมึงเข้าไปนอนอยู่หัน
มันเข้าไปนอนลี่อยู่นะมันปบแมงวัน
จักว่าอีหยังเนาะไม่ออกอีหยังพอเลยท่านว่าอยู่บ่เนาะ นี่แต่เสียงไม่ออก
เจ้าเชียงไผจะว่าเชียงเนี่ยพ่อเนี่ยอันนี้เชียงหน่อยเนี่ย
บ่แม่นดอกแม่นบ่
ไปพังรถบ่เชื่อคนน่ะ
หัวผักบัวสดๆพี่น้องเอ้ย
เว้าอยู่เวะอยู่ให้แต่เชียงผู้หญิง
ขุดมาจากนานบ่
เชียง
<coughs> โอ้หอยอยู่
โอ้ยสิกินนี่บ่อยาก เบื่อมึงเลย
ว่ามึงเป็น
ใช่เกิดแม่ได้เลย
บอย
มึงอย่าล้วนหมาไง
มาเอาเย็นค่ะไปบ่
เขากินแล้วเธอหนึ่งตับท้องหน่วย มึงตับตอนไหน
คันมังม่วงซ้อนนะคักตำ
ตอนจะมา ตับมักเดือนะ
ตำม่วงเซน เบิดอยู่เฮ้ย
อ๋อคันทองกินอ่ะ
เบิดไปแล้วหยกหนึ่ง
สะโพกจนเป็นซียานๆอยู่ เนาะ โอเค
มาเด้อป้าลุงทุกท่าน
มาเลย
บ่ทันได้กินไปเข้าห้องน้ำน้ำก็มีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแม่นซาดอีติอะ
อันเนื้อโบแซ่บมั้ย แทงเงินแดง ทอดกินเอง
ทอดอะบ่แซ่บได้น่ะยังเหลือ3ตัว
อีจ้าได้กิน
บ่
ให้มากุจีเนี่ยเจนี่
อันนี้ขนาดเหี่ยวได้นี่น่ะยังเหลือ3หัว
มันเหี่ยวแล้วมันหวานใครกลัวมันเหี่ยว
หวานได้อเฮ้ย
เหี่ยว
ไข่หมูแดงพี่น้องเบิ่งแค่เบิ่ง
เขาซื้อสิตาย
20 บาท
กลัว ทำนั่นแล้วเขาขายแถวตลาดเขาก็เฮ็ดเอาไปตองมะมกไปเจ้าก่อน
ในปากซองมันแผ่เอาเบย
แผ่ไปเพิ่งไปหมกท่าน
เบิ่งกินมังม่วงขี้หมูลองเบิ่ง
คือเขากินได้เท่านี้
อีอันนี้พวกว่ามาหาเงิน
คือว่าเขาก็รวย คือว่าเราก็รวย พอละ
กินมันน่ะคือมังม่วงป่าบ่
พอรวยลูกบ่ได้รวย อยู่ลำกัน แบบมั้ง ตะกี้เรามาอยู่เฮือนเขาป่าเราเปลี่ยนหมองอยู่ อยู่น้ำพอแล้วเดี๋ยว
เราได้กินเก็บเขียว กินลงไปมาไหน
แล้วไปชูมือได้เลย
ขักอะไร
ยาระบาย
เบิดพอเพียงก่อนเนี่ย
ยังไง อยากกินมะม่วงกระเทงมันถูก ขี้มูเลย
จะลองมาแล้ว
โอ้ยเฮ็ดม่วงกระชม อืม ถูกไหม
น้อยนานมาแท้
เฮ้ย
เฮ้ยโทษครับ
บ่ไหวแล้ว กดโฉ
เฮ้ยมันสิบ่ถอยทันนั่นนะแม่เอาขึ้นมาอย่างนี้นะบ่
แพง
แพงกับแพงโพดแพงโพบอกว่าเอาไปนอนห้องแอร์
มาเขาไปแล้วเขาแหลกผัดอยากหายนะมาเขาด้วยน่ะ
เตี้ยแล้วขึ้นมา
เอาลงเตี้ย
เอาลงมาเอามาหน่อยมาถนนลงไป
ขันยันกุฏิมานะ
ไปพุ่นจ้ะนะ
กุฏิน่ะซักแดกเลยได้นี่
เอามาไม่ถนนลงไปนะไป
เดี๋ยวมันอยากลงเลยนะ
มันเปิดลงเลยนะไปเปิดลง โอ้ยเผ็ดเด็ แต่เกี๊ยวหวานนี่เผ็ดเผ็ด
เพชร หมูน่ะสม
มันแซ่บ เผ็ดก่อย
ในวัดน่ะปะน้อยเราบ่ได้เพชรเลย
ยัง
เราไปกินเผ็ดเลย
เออไม่เท่าน้อยเรากินเพชรอ่ะ
เขาอยากกินแกงหน่อไม้ให้มีหน่อไม้สด
ไปแกงเลย
เมื่อนี้เขามาเทียมมาแกงแล้ว
มันกินได้บ่มึงเบิ่งในตู้ไว้จนหันใจบ่ออก
ทุ่งใหญ่
ตุ้มน้ำไม้ยันหมูเพ่นยันหมูแหกแกง
มันใช่ชงนะลอย
ไข่
อ่ะแล้วก็จุ่มไว้
มันใหญ่เขาเดียวเห็น
ได้สินนะ
เอาผ้าทะเล
เอาตังมาได้เมื่อวานเราขายอามินเอาไปแกงมัน
กินแกงน้ำไม้แล้วแล้วก็มาเดี๋ยวนี้
มื้ออื่นวันศุกร์
มาหาเว่าอ้างคือกูระบาด
เอามาแกงเยอะ
เอ้าในใช้หน่อไม้นะมีแต่สิเอาหน่อไม้ส้มติ
เอามึงก็ไปซื้อแถวนั้นบ่มี
บ่มี
เก้าบ้านอะไรแล้วเขาขาย
ในเพื่อนน่ะมันออกอยู่แต่ว่ามันอยาก
มีลำมีลำมาเด้อมาเด้อ
มึงบ่ได้โอนบ่
โคตรยังขี้หมูถ่วม
ตาย
กระท้องกระท้อง
เอาเฮ็ดนั่นน่ะก็เฮ็ด
มันส้ม
มื้อนะเพิ่นว่าน้องป้าน้องแม่แก้วเราว่าสิเอามาแกงซุ่มมาเพิ่นว่ามาแกงให้กินเด้อเพิ่นว่าเนาะ
ไป
แม่นปลาทอง้
โอ ยมึงซื้อเราติกูบ่เห็นชื่อเรากูฮอดบ่เว้าน้ำสำได้
ว่าสิแทนหาแล้วสะอยู่ว่าเธอเรามีขายค่ะบ่มีเฟซล่ะ
เราเก็บวันบ่ โลนึงอันนี้อันปลาเทนพันกัน
เดือนช่างอาตังมา อาตังมา
ว่านนี่ไร
เขาเงินหาตังมาหุ้ย
เออก็ระวังปลาทอง
บ่นักก็เนื้อพี่น้องเอาตังมาอย่างว่า
รู้ว่าก็สิเป็นหยังเนาะ บ่ได้เว้าให้เขาเคย
มันเป็นปลา
มีแต่น้ำไม่ส้มอยากอยู่ มันบ่มีน้ำไม่สดน้ำไม่สดนั่นก็สิพอแกงบ่ได้ก่อน
ก็ห้องที่เรียกบอกเพิ่น
เอออันนี้นะเห็นอันนี้นะเห็น
บ่ห้องป้าน่ะทั้งโทษแหละมันเลือดแต่ตอมันน่ะอ๋อมาบ่ได้โทษ อันนี้บ่ได้ทาง
บ่ทางมัน
เมื่อไรยาเราแกงกำหนึ่ง
มีดูกหมูอยู่ว่าสิเอามาแกง
แต่ก็เอาคือขายอยู่ปีนี้เป็นอะไรธุรกิจน้อย
ทำไมดองไป
มันบ่ออก
มีพามังเงะ
บ่มีแล้วเหรอ
เอามี
นี่ก็ขึ้นมาแล้วคนอื่นแก
แต่พักเม้นมันอยากแซ่บ
เฮ้ยพ่อค้ามันเธอโดน
มันมาบ่มืออื่นจักละพังมึง
มึงไปใช้
แล้วเหมือนเธอมา
คันมาเขาแกล้งนี่แล้วมันบ่ได้ได้จีนี้มันมีแต่กินกับเจ้าเลยแกล้งนี่นะ
ทำไมส่งกระแกงกระแซ่บมันกินหลายคน มันคือเป็นหยัง
หือเมื่อละลูก
ใส่กระดูกมันนัว
เทียบคนเอาไม่ดองบ่
มันก็แซ่บแซ่บก็ทำไมดองเด้อ
เขาไม่ห้อยบ่เฮ้ย
อืมมันข่อยแกงมันน่ะเด้
แม่นมันอ่อนได้นะมาสุกนะ
มือได้ก็มือแกงมะขามนะเฮือนข่อยนะกินจนเบิดไผกระดาษมาแซ่บจ้ะ
ห้องปลาเรียบแห้งอ่อนแล้วหน่อไม้สมเราเห็ดน้อยๆบางๆเลย
โอ้
ป้า
มาดามเพิ่นเฮ็ดน้ำไม้ชมเป็ดเนาะ
โอ้ใส่กระปุกน้ำกินนะเฮ็ดได้กับบ่ดำ
อาลีบ่เจ็น
เอาห้องเล่านั่นมาแกงเลย
ซุมเฮาน่ะเฮ็ดใส่อันนั้นแล้วอะ
อืมห้องปลาเรียบ
เราบ่อยู่รักเอามาแกงเอาสิ
สิเป็นหยัง
มาเลยอืม
เพิ่นไปผู้เป็นบังคลิปอยู่
ไผสิจ้างนำแล้วเราบ่มีโทรศัพท์
เราไปซื้อโทรศัพท์
เอาเพิ่นซื้อไป
เพิ่นสิมาฮอดบ้านให้บ่เนาะบัดมาเนาะ
เว้าควร เว้าควร
สบายดี
เว้าควันเลย
เจเรียบ
บ่มาจักเทื่อ
ไว้สมพี่น้องซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
สมแห้ง
สบายพี่น้องเลย จบแล้วจ้ะ